ผลประโยชน์ถ้อยคำสั้นๆเพียง3พยางค์แต่กินความหมายใหญ่หลวงนักคุณกับผมถ้าผลประโยชน์ร่วมกัน เราก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าคุณกับผมผลประโยชน์ขัดกันแล้วก็เตรียมตัวตายไปข้างหนึ่งได้เลย เสี่ยใหญ่สองคนที่รู้จักดีของชาวเมืองพิจิตรรักนับถือและเป็นเพื่อนกันมาเป็นเวลาช้านานไม่ต้องสงสัยเป็นเพราะทั้งคู่มีผลประโยชน์ร่วมกันแต่เมื่อวันเวลาผันแปรไป จำเป็นต้องมีคนที่ดีจริงๆทั้งในด้านการเงินและเครดิตเป็นฐานอำนาจ ผลประโยชน์ทั้งสองคนจึงต้องขัดกันและเมื่อนั้นความเป็นเพื่อนที่รักนับถือกันมาแต่ช้านานกลับต้องกลายเป็นความแค้น และเป็นศัตรูกันแทน สิ่งเดียวที่เขาผู้ที่ในอดีตเคยเป็นเพื่อนรักบรรจงมอบให้แก่กันและกันสิ่งนั้นมันคือความตาย เมื่อเวลา 11:45 น.ของวันที่ 26 กรกฎาคม 2526 ร้อยตำรวจเอกอดินันท์ นุชนาถนายร้อยเวรสภ.เมืองพิจิตรได้รับแจ้งว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในตลาดสดเทศบาลเมืองพิจิตร จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสัจจะกระแสเวชผู้กำกับการ พันตำรวจโทณรงค์ซื่อจิตรองผู้กำกับการ พันตำรวจโทสุธีศัลยพงศ์สารวัตรใหญ่ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงศ์ปุณโณทกสารวัตรปราบปราม พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบศพนายวิชัยหรือเสี่ยโห อายุ 46 ปี ซึ่งมีบ้านอยู่ในถนนเจริญศรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรถูกคนร้ายยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองสั้นเข้ากลางแผ่นหลัง กระสุนทะลุอกซ้ายนอนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านขายของชำในตลาด จากการสอบสวนในขั้นต้นทราบว่า นายวิชัยหรือเสี่ยโห เป็นคนมีฐานะดีเป็นเสี่ยนายทุนเงินกู้รายใหญ่เจ้าของร้านขายของอาหารทะเล และเจ้าของผักสดทุกแผงในตลาดดังกล่าว ก่อนเกิดเหตุได้เดินออกจากบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับตลาดเพื่อมาเดินดูแลกิจการค้าตามปกติขณะนั้นเอง ได้มีคนร้ายคนหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีใส่เสื้อยีนสีฟ้า นุ่งกางเกงยีนสีน้ำเงินเดินสะกดรอยตามหลังมาพอสบโอกาสคนร้าย มันได้ชักปืนลูกซองสั้นออกมาจากถุงกระดาษแล้วจ่อไปที่ร่างของนายวิชัย จากนั้นมันจึงลั่นกระสุนทันทีร่างของนายวิชัยทรุดหวบลงเสียชีวิตคาที่กลางตลาด ท่ามกลางสายตาของบรรดาชาวบ้านผู้กำลังจับจ่ายสินค้าอยู่ในตลาดสดนับร้อย มือปืนหลังจากที่สังหารนายวิชัยหรือเสี่ยโหแล้ว ก็หักลำกล้องปืนเปลี่ยนกระสุนใหม่พร้อมกับเดินหนีแหวกฝูงชนไปอย่างใจเย็น ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงหมายเลขทะเบียนคควาย 2057 พิจิตรซึ่งมีคนร้ายอีกคนติดเครื่องรออยู่แล้ว เบิ่งหนีหายไปทางถนนสายพิจิตรตะพานหิน ขั้นแรกนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งประเด็นสังหารไว้ทันที3ประเด็นคือ 1. เรื่องชู้สาว เพราะผู้ตายเป็นเสี่ยใหญ่แน่นอนเหลือเกินที่จะต้องมีหญิงสาวมาติดพันมากมาย 2. เรื่องเงินกู้เพราะผู้ตายปล่อยเงินกู้ให้ผู้อื่นนับล้านบาท และ 3. เรื่องขาดผลประโยชน์ในด้านการค้า แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนตรวจสอบเลขทะเบียนท้ายรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะดูแล้วก็ทราบว่า เป็นหมายเลขทะเบียนปลอมโดยหมายเลขทะเบียนรถคันดังกล่าวไปตรงกับรถของนางจุนอายุ 30 ปีแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เอารถไปให้พยานดูผลปรากฏว่าพยานยืนยันว่าไม่ใช่ซึ่งนางจุนก็เกือบซวยไปแล้ว ทางด้านการสืบสวนจึงเริ่มต้นใหม่ คราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจปักใจเชื่อว่าการตายของนายวิชัยหรือเสี่ยโฮในครั้งนี้ น่าจะมาจากเรื่องผลประโยชน์ทางการค้าเสียมากกว่าเพราะเจ้าหน้าที่สืบได้ว่า ก่อนหน้าที่เสี่ยโฮจะมาถูกคนร้ายสังหารในครั้งนี้ เสี่ยโฮ ได้ไปรับงานเหมาผูกขาดการค้าผักสดและเนื้อสัตว์ให้สถานที่ราชการแห่งหนึ่งการรับงานนี้มีระยะเวลาเป็นรายปีปีละครั้งและงานชิ้นนี้เคยเป็นของเสี่ยใหญ่ พ่อค้าประเภทเดียวกันกับที่เสี่ยโฮผู้ตายเป็น จึงเกิดการขวางทางกันขึ้นในด้านผลประโยชน์ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ทิ้งทั้งสองประเด็นแรกคือ เรื่องชู้สาวและเรื่องเงินกู้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องปล่อยข่าวดังกล่าวเพื่อเป็นการลวงคนร้ายที่แท้จริงให้หลงเชื่อ จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ค่อยๆแกะรอยไปทีละน้อย จนทราบว่า มือปืนที่สังหารเสี่ยโฮตายนั้น หลังจากที่สังหารแล้วก็ได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของนายขาวอายุ 37 ปีซึ่งอยู่ในตำบลดงชะพลูอำเภอเมืองพิจิตรนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแบ่งกำลังออกเป็น3สาย ตรงเข้าล้อมบ้านของนายขาว เมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกา ของคืนวันที่ 27 กรกฎาคม 2526 ผลปรากฏว่าหลังจากที่บุกเข้าไปในบ้านแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจพบแต่ตัวนายขาวเจ้าของบ้านส่วนมือปืนนั้นทราบภายหลังว่ามันได้โดดออกจากบ้านหลังดังกล่าวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อน หลบหนีออกไปล่วงหน้าก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงเพียงครึ่งชั่วโมงสำหรับตัวนายขาวเจ้าของบ้านนั้น ได้อ้างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่รู้ว่าผู้ที่มาพักกับตัวเป็นคนร้ายที่สังหารเสี่ยโฮตาย และได้เผยว่าบุรุษดังกล่าวเป็นคนอยู่ในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกโดยนายขาวได้เปิดเผยว่า ทั้งสองคนรู้จักกับนายขาวมาเป็นเวลานาน คนหนึ่งชื่อเรือนไม่ทราบนามสกุลคาดว่าเป็นมือปืนที่สังหารเสี่ยโฮ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ค้นบ้านนายขาว พบเสื้อผ้าของมือปืนชุดเดียวกันกับที่ใส่ไปสังหารเสี่ยโฮในวันเกิดเหตุ เพื่อนบ้านของนายขาวได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าเห็นในเรือนมือปืนกับเพื่อน ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปก่อนหน้าเพียง30 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบวิทยุสกัดจับตามจุดต่างๆทุกเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี ต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้นำตัวนายขาวมาทำการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ยังสภ.เมืองพิจิตรโดยมีพันตำรวจเอกสัจจะกระแสเวชพ่วงกับการค่อยๆปลอบจนนายขาวยอมเปิดเผยหมดเปลือกว่า คนร้ายคนนี้ชื่อในเรือนหรือในเดือนนี้แหละ และตนเองเป็นผู้ชักชวนให้มาทำงานในครั้งนี้ ในราคา 40,000 บาท นายขาวยังซัดทอดไปถึงนายพดุงพ่อค้าขายควายตำบลโรงช้างอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรอีกด้วยว่าเป็นผู้ร่วมรู้เห็นและติดต่อหาตัวมือปืน เจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้ตามไปจับกุมตัวนายพดุงมาทำการสอบสวนนายพดุงได้รับสารภาพและได้ให้การพาดพิงไปถึงผู้จ้างวานซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บันทึกปากคำ และเตรียมตัวรวบรวมหลักฐาน เพื่อจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจภายใต้การนำของร้อยตำรวจเอกสิทธิพงศ์ปุณโณทก สารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพิจิตรก็ได้ออกไปซุ่มดักจับมือปืนอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของมือปืนเพราะคาดว่า มือปืนจะต้องย้อนกลับมาหาพ่อแม่ก่อนที่จะหลบหนีออกนอกเขตแน่นอน และในวันที่ 28 กรกฎาคม 2526 เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้รับข่าวจากพ่อแม่ของมือปืนว่า จะนำตัวในเดือนลูกชายเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองขอเพียงเจ้าหน้าที่อย่าได้ทำอะไรที่รุนแรงกับลูกชายของตนเลย โดยการนัดหมายมอบตัวในครั้งนี้ มีขึ้นที่บ้านของนายขาวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระจายกำลังออกล้อมทั่วบริเวณนั้น ซึ่งเป็นป่าข้าวโพดจนเต็มไปหมดคาดว่าคนร้ายมันไม่มีทางหนีรอดแน่นอนจนกระทั่งวันที่ 29 กรกฎาคม 2526 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่พบวี่แววว่าคนร้ายจะเข้ามอบตัวที่ไหนจึงเตรียมตัวที่จะสลายตัวกลับแต่พันตำรวจเอกสัจจะ กระแสเวชผู้กำกับการได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรออยู่ต่อไปโดยได้ให้เหตุผลว่าเราจะเชื่อพ่อแม่ของคนร้ายได้หรือ และเมื่อเวลา 5 นาฬิกา เช้ามืดของวันที่ 30 กรกฎาคม 2526 ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงศ์ปุณโณทกสารวัตรปราบปรามพร้อมด้วยคณะล่ามือปืนซึ่งนอนเฝ้ามือปืนอยู่4 วัน 4 คืนแล้ว ได้ทราบข่าวจากสายว่าคนร้ายได้ปลอมตัวเป็นชาวไร่พักอยู่ที่กระท่อมกลางป่าข้าวโพดหมู่ที่ 1 ตำบลคลองคะเชนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เดินไปเดินมาผ่านอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่ทราบว่าเป็นมือปืนที่ตามหาตัวอยู่ เมื่อได้ทราบดังนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้กลูกำลังเข้าไปโอบล้อมตีวงเข้าไปใกล้ๆกระท่อมทีละน้อย จนเห็นป่าข้าวโพดไหวๆ คาดว่าคนร้ายกำลังจะหนีอีกแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้ตะโกนให้คนร้ายยอมจำนนแต่โดยดีเพราะกำลังของเจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้ว 2-3 นาทีต่อมาคนร้ายก็ค่อยๆชูมือ แล้วตะโกนร้องลั่นว่า ผมยอมแล้ว ออกมาจากที่ซ่อนโดยปราศจากอาวุธคู่กาย จากการสอบสวนทราบว่า คนร้ายรายนี้ชื่อในเดือนอายุ 26 ปี บ้านอยู่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก โดยรับสารภาพว่า เป็นคนสังหารนายวิชัยหรือเสี่ยโหตายที่กลางตลาดเมืองพิจิตรโดยได้รับค่าจ้างในการทำงานในครั้งนี้เป็นเงินจำนวน 40,000 บาทแต่ได้รับเงินจริงเพียง 10,000 บาทเท่านั้น โดยในเดือนมือปืนได้แบ่งเงินให้กับนายอเนกเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ 6,000 บาทและขณะนี้นายอเนกได้หลบหนีไปกบดานอยู่ในเขตจังหวัดกำแพงเพชร ในเดือนมือปืนรายนี้ ยังได้เปิดเผยต่อไปอีกว่าเงินสดอีกส่วนหนึ่ง ได้แบ่งให้กับนายทองขาวหรือนายขาวเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวที่ให้ที่พักพิงอีก 2,000 บาทต่างหาก เป็นค่านายหน้าหางานให้ ส่วนเงินที่เหลือนายขาวบอกกับนายเดือนว่าจะได้รับหลังจากที่งานเสร็จ ต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวในเดือนมือปืนรายนี้มามอบให้กับพันตำรวจเอกสัจจะกระแสเวชผู้กำกับการพิจิตรปิดห้องสอบสวนเงียบอยู่พักหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวในเดือนไปทำแผนอย่างที่เกิดเหตุ ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงศ์ปุณโณทกสารวัตรปราบปราม ร้อยตำรวจตรีไพบูลย์อินดนตรีรองสารวัตรปราบปรามหัวหน้าสายตรวจพิเศษเมืองพิจิตรและเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่ง ได้เข้าจับกลุ่มตัวนายสำราญอายุ 43 ปีมีบ้านอยู่ที่ถนนศรีมาลาอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรในข้อหาเป็นผู้ติดต่อหามือปืนสังหารเสี่ยโห และนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกเข้าจับกลุ่มตัวนายประพันธ์หรือที่รู้จักกันดีของชาวเมืองพิจิตรว่าเสี่ยหลง อายุ 45 ปีซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านของนายสำราญเอเจนซี่มือปืนในข้อหาเป็นผู้จ้างวานมือปืนให้สังหารเสี่ยโหสาเหตุมาจากการขัดแย้งกัน ในเรื่องการส่งของให้เรือนจำประจำจังหวัดพิจิตรเพราะจากการสอบสวนในเดือนได้ซัดทอดถึงตัวนายสำราญว่าเป็นคนไปตามตัวให้มารับใช้เสี่ยหลงโดยการให้เก็บเสี่ยโหในวงเงิน 40,000 บาท แต่ผ่านค่าในหน้าติดต่องานหลายต่อเหลือเกินไม่รู้ว่าใครจะได้เท่าไหร่แน่ แต่ตัวของในเดือนมือปืนได้เพียง 10,000 บาทเท่านั้น และหลังจากทำงานเสร็จในเดือนก็ได้รับข่าวว่า เงินอีก 15,000 บาท กำลังจะถูกส่งมาให้อีกงวดแต่ตำรวจตามมาติดๆเลยต้องหลบหนีไปก่อน และขณะนี้ถึงแม้ว่านายสำราญและเสี่ยหลงจะไม่ยอมพูดหรือให้การใดๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตาม แต่พยานหลักฐานต่างๆทั้งหลาย ก็มัดแน่นบุคคลทั้งสองอย่างไม่มีทางดิ้นหลุดแน่เพราะบรรดาผู้ต้องหาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวในเดือนมือปืนก็ให้การซัดทอดทั้งตัวนายสำราญผู้เป็นคนติดต่อและเสี่ยหลงผู้จ้างวานอย่างดิ้นไม่หลุด และทั้งนายขาวหรือนายทองขาว ผู้ให้ที่พักพิงคนร้าย นายพดุงพ่อขาควายผู้ร่วมหามือปืน ทั้งหมดต่างให้การรับสารภาพซัดทอดถึงตัวผู้บงการอยู่เบื้องหลังของการเก็บเสี่ยโฮ ว่าเสี่ยหลงเป็นผู้จ้างวาน โดยมีนายสำราญเป็นเอเย่นจัดหามือปืน โดยติดต่อผ่านมาทางนายพดุง นายพดุงก็มาติดต่อนายขาว และก็ไปตามตัวในเดือน เพื่อมาเป็นมือสังหารรายนี้จนได้ โดยขณะนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ยังหลบหนีอยู่ นั่นคือนายอเนกผู้ทำหน้าที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ให้กับนายเดือน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังติดตามตัวอยู่ พันตำรวจเอกสัจจะกระแสเวชผู้กำกับการพิจิตรได้เปิดเผยถึงรายละเอียดของปมสังหารเสี่ยโฮว่า เรื่องทั้งหมดมาจากการแย่งการค้าขาย ในเรือนจำจังหวัดพิจิตรคือฝ่ายที่ประมูลได้คือเสี่ยโฮ สัญญากำลังจะหมดลงในเดือนหน้า ฝ่ายเสี่ยหลงเองก็ต้องการที่จะเป็นผู้ได้รับกรรมสิทธิ์ในการค้าในครั้งนี้ จึงจ้างมือปืนมาสังหารเสี่ยโฮดังนั้นแนวที่เสี่ยหลงจะต้องการขจัดคู่แข่งแน่นอนที่สุด ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงวางสายสืบว่าเสี่ยหลงเกี่ยวข้องกับใคร แต่แล้วก็ทราบว่ามีความสัมพันธ์กับนายสำราญ พอเจ้าหน้าที่ตำรวจคลำได้อย่างนี้ชัด ก็คลำต่อไปอีกว่านายสำราญเกี่ยวข้องกับใครอีก ผู้กำกับมือปราบได้เปิดเผยต่อไปอีกว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา ก็ออกไปสืบทางสายมือปืนว่า นายสำราญติดต่อกับใครพอจับตัวปังขึ้นมาก็รับเลยว่ามีการติดต่อจ้างในราคา 20,000 บาทพอเสร็จงานจะได้อีก 20,000 บาท แล้วนายพดุงก็ไปหานายขาว ให้ไปเสาะหามือปืนก็ไปเอามือปืนในเดือนที่บางระกำ เอามาดูตัวเรียบร้อยแล้วจึงเริ่มงาน ที่จริงเขาทำกันมานานแล้ว แต่ทำงานไม่ได้โดยประกบสังหารด้วยรถในเขตพิษณุโลกแต่ก็ไม่สำเร็จตอนนี้ระยะเวลาที่เขาต้องเร่งเพราะว่ามันใกล้จะหมดสัญญาที่จะประมูลรับงานในเรือนจำเพราะฉะนั้นเขามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งสังหารจึงจำเป็นต้องมาสังหารในตลาด ต่อหน้าฝูงชนนับร้อยไอ้ตัวในเดือนนี้มีคดีปล้นอยู่มากมายในเขตอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกซึ่งทางเราจะต้องขยายผลในทางคดีเพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอน ที่เราสามารถจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วโดยใช้เวลาเพียง4 วันเพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราทุกนายต่างช่วยเหลือและอดทน ในการสืบสวนหาตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วน เพราะรู้แน่ว่ายิ่งนานวันก็ยิ่งจับไม่ได้ช่วงนี้ละจับได้เพราะว่าคนร้าย หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วจะต้องรอรับเงินค่าจ้างอีกงวดหนึ่ง ขอเพียงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกตามประกบไว้เท่านั้น รับรองว่าจับได้แน่นอน สำหรับพันตำรวจโทสุธี ศัลยพงศ์สารวัตรใหญ่และร้อยตำรวจเอกสิทธิพงศ์ปุณโณทกสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพิจิตรเจ้าของท้องที่เกิดเหตุได้เปิดเผยว่าเรื่องทั้งหมดมันมาจากการแย่งกันในเรื่องการค้า ในเรือนจำจังหวัดพิจิตรความจริงแล้วเดิมทีนั้นเสี่ยหลงเคยเป็นผู้ได้รับกรรมสิทธิ์สัมปทาน แบบชนิดผูกขาดกับทางเรือนจำมาตลอดแต่มาระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมา ทางเรือนจำเกิดพิจารณาผู้รับเหมาจัดหาอาหารเลี้ยงนักโทษในเรือนจำจัดหาอาหารเลี้ยงนักโทษใหม่ โดยใช้วิธีการประมูลและทางเรือนจำเป็นผู้เลือกเองว่าจะให้ใคร ก็เป็นที่แน่นอนเหลือเกินว่าเมื่อทางเรือนจำเป็นผู้เลือกก็ต้องเลือกเสี่ยโฮเพราะดีกว่าทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสินค้าและเครดิต ทางเรือนจำเองก็สามารถที่จะติดเงินค้างชำระเสี่ยโฮได้ครั้งละ 3-4 เดือนจึงจะเก็บเงินที่ไม่เป็นที่ยุ่งยากและน่าเบื่อแต่ถ้าเป็นเสี่ยหลงแล้วก็ไม่ยอมให้ทางเรือนจำติดเงินถ้าค้างชำระเป็นอันขาดส่งสิ้นเดือนต้องได้เงินมีปัญหาน่าเบื่ออยู่เรื่อยๆ ทั้งสินค้าและเครดิตสู้เสี่ยโฮไม่ได้เลยทางเรือนจำจังหวัดพิจิตรจึงเลือกให้เสี่ยโฮเป็นผู้ส่งอาหารทั้งหมูเนื้อและผักสดให้กับทางเรือนจำตั้งแต่นั้นมา และทุกปีจะต้องมีการประมูลกันทุกครั้งในเดือนสุดท้ายของเงินงบประมาณเพื่อให้เป็นไปโดยความยุติธรรมทั้งสองเสี่ยก็ต้องมาประมูลราคาแข่งกันว่าใครจะส่งได้ในราคาที่ต่ำสุดและปีนี้ก็เหมือนปีที่ผ่านมา คือเสี่ยโฮเป็นผู้ได้สัมปทานไปเหมือนปีก่อน ไอ้ความแค้นอันนี้ จึงหมักหมมสะสมอยู่ในใจของเสี่ยหลงและเมื่อถึงวาระเพื่อนก็กลายเป็นผีไป เพราะคำว่าผลประโยชน์เพียงตัวเดียว ครับเพราะคำว่าผลประโยชน์เพียงตัวเดียวเหตุการณ์รุนแรงทั้งหลายจึงอุบัติขึ้น เราก็ขอปรบมือให้กับความสามารถของบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แห่งเมืองพิจิตรทุกนาย ที่ช่วยกันออกสืบจับคนร้ายจนกระทั่งได้ตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงและผู้บงการตลอดจนเอเย่นถูกล่าคอเข้าสังเตกันหมดภายในระยะเวลาอันสั้นสำหรับรายการดับเสี่ยเมืองชาละวันในครั้งนี้ขอชมตำรวจว่าเก่งจริงๆ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ